ลั่นไกปุ๊บหนึ่งที โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะกับผมนุกนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xanooker ครับผมซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวของเล่นกันอีกแล้วนะครับผมก็จะบอกว่ารีวิวถี่มากช่วงนี้นะฮะก็อย่างที่ได้บอกไปในหลายๆคลิปเนาะก็แบบช่วงปลายปีแบบของเล่นมันก็แบบออกแบบยุบยับอ่ะเนาะแถมของเล่นที่ออกเนี่ยก็เป็นแบบของเล่นในไลน์ที่ผมแบบสนใจและแบบตามดูอยู่ไงมาสค์ไรเดอร์เงี้ยอุลตร้าแมนเงี้ยก็แบบตามดูอ่ะแล้วมันแบบชอบไงแล้วชอบจนมันต้องจัดของเล่นมาแล้วอะไรประมาณนี้นะผมก็ยังไงก็ต้องจำใจซื้อนะฮะผมก็แบบสายเก็บของเล่นนั่นเองนะฮะก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบไอ้ที่ที่ซื้อมาเนี่ยมันจะแบบส่งกลับบ้านไปยังไงดีนะ ก็นั่นแหละครับผมก็คงคิดว่าแบบคงต้องแบบแพ็คไปรษณีย์ส่งกลับไปก่อนส่วนหนึ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นแบบภาระในตอนแบบตอนจะกลับเนาะปีหน้า ก็นั่นแหละครับพูดไร้สาระมาพอสมควรนะครับผมก็โอเคของเล่นที่ผมจะนำมารีวิวในคลิปนี้นะฮะอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยครับผมเย้ ตบมือให้ตัวเองแป๊บอะไรวะเนี่ยซึ่งมันก็คือ DX Suiseiken Emblem และ Lion Senki Wonder Ride Book นะครับผมซึ่งมันก็คืออุปกรณ์ที่ไว้ใช้สำหรับแปลงร่างของ Mask Rider พระรองใน Mask Rider Saber นะฮะหรือ Mask Rider Blaze นั่นเองนะครับผมตามนี้เลยตามที่เห็นอยู่ตรงหน้ากล่องนะนี่ก็คือหน้าตาของพี่แกเนาะก็เอาจริงๆนะคือส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันก็ดูแบบเท่นะเอาจริงๆคือเท่เคยดูกันดั้มไหมไอตรงหน้ามันนะมันเหมือนกับ mobile suit ตัวหนึ่งในกันดั้ม Double O อะไอตัวอะไรสักอย่างนึกไม่ออกแฟลกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคือแบบไอตรงหน้ากากมันเนี่ยมันก็เป็นแบบเหมือนมีอะไรปิดอยู่ตรงนี้แล้วคือแบบมันรู้สึกมันดูเท่อะเอาจริงๆนะมันคือดูเท่มากนะครับผมแล้วตรง อกของพี่แกเนี่ยก็เป็นแบบรูปสิงโตไง ก็โอเคพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อยเปื่อยมาอีกแล้วนะครับผมก็โอเคเรามาเริ่มกันตรงหน้ากล่องเลยแล้วกันเนาะโอเคนี่ก็คือตัวหน้ากล่องนะครับผมซึ่งสิ่งที่มันจะแถมติดมาให้ในกล่องนี้ก็คือ Wonder Ride Book Lion Senki นั่นเองนะครับผมในที่สุดตัว DX ก็ได้ออกวางขายแล้วนะครับผมนะฮะก็หลังจากที่เล่นตัว Candy Toy มาอยู่ในระดับหนึ่งเนาะก็นานพอสมควรนะครับผมและสิ่งที่มันจะแถมมาให้อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่นะครับผม Suiseiken Nagare Emblem นั่นเองนะฮะนั่นแหละนะผมนี่ก็จะเป็น emblem ที่เอาไว้ใช้สแกนตรงดาบเนาะเพื่อให้ดาบเนี่ยมันแยกแยะว่าไอ้ดาบนี้เนี่ยมันควรจะเป็นดาบของใครนะครับผมสมมุติผมจะใช้ดาบไฟใช่ไหมก็เอาตัวของเซเบอร์เอาตรง emblem ของเซเบอร์มาสแกนมันก็จะเป็นดาบไฟก็จะเป็นดาบคาเอนเคนเล็กกะนั่นเองนะครับผมส่วนถ้าผมอยากจะเล่นดาบน้ำนี่ใช่ไหมก็เอาตัว emblem เนี่ยไปสแกนตรงดาบซึ่งพอสแกนเสร็จมันก็จะกลายเป็น Suiseiken Nagare นั่นเองนะครับผมก็โอเคเอาไว้เดี๋ยวค่อยดูตอนรีวิวเนาะจากนั้นก็หันปื๊บมาตรงด้านหลังนะครับผมตรงนี้ก็จะมีภาพของ Mask Rider Blaze อยู่นั่นเองนะฮะซึ่งเวลาเอา emblem มาติดดาบเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้เลยนะฮะก็จะเป็นดาบน้ำนั่นเองตรงนี้ก็จะมีเขียนบอกนะครับผมว่าภายในกล่องนี้เนี่ยเราจะได้ตัวอะไรมาบ้างเนาะก็ เซตโตไนโยนะครับผมก็ Suiseiken Nagare Emblem Lion Senki Wonder Ride Book นะครับผมอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็ใบคู่มือนะฮะนี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับผมก็ Emblem ลีโดนะฮะอ่าน Emblem อะไรก็ว่ากันไป จากนั้นก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับผมก็คือหลังจากที่สแกนดาบแล้วใช่ไหมก็เอาไปเล่นกับตัว Seiken Sword Driver ได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับผมข้อ3มันก็จะบอกว่ามันสามารถเล่นคู่กับตัว Peter Fantasista Wonder Ride Book ได้นะครับผมส่วนข้อ4นะครับผมมันก็จะบอกว่ารวบรวมให้ครบนะครับผมแล้วก็ power up เป็นร่างอัปเกรดได้นั่นเองนะครับผมก็ใส่3เล่มก็จะบอกว่าเอาจริงๆก็รีวิวเสียงอะไรงี้ให้ดูกันหมดแล้วในคลิปก่อนๆนะเนาะเอาจริงๆนะเอาเป็นว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมรีวิวเข็มขัด Seiken Sword Driver หรือรีวิวอะไรก็ตามเกี่ยวกับของเล่น Saber เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงตัว i ด้านบนเนาะนะครับผมก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์นั้นได้นะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมรีวิวไปแล้วได้นั่นเองนะครับผมก็ไปดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของผมด้วยนะครับผมก็ขอฝากช่อง Xanooker นี้เอาไว้ในใจของทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นข้างกล่องแล้วนี่ก็จะเป็นอีกข้างกล่องนึงนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นรูป Mask Rider Blaze นั่นเองส่วนนี้ก็จะเป็นใต้กล่องนะครับผมก็มีคำเตือนนู่นนี่นั่นโอเคนะไม่มีอะไรมากมายนะฮะก็โอเคเดี๋ยวมาลองแกะกล่องเล่นกันเลยแล้วกันเนาะนะครับผมโอเคนะจัดไปจ้าฟิว โอเคนะครับผมนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้มานะฮะซึ่งกล่องที่มันแพ็คมาให้เนี่ยก็จะเป็นกล่องพลาสติกใส่เนาะไม่ใช่เป็นกล่องแบบกล่องกันกระแทกกล่องแบบไอ้กล่องใส่ไข่อะมันไม่ใช่กล่องแบบกล่องสีน้ำตาลที่ไว้ห่อเข็มขัดนะครับผมไม่ใช่กล่องประมาณนั้น แกะแป๊บ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมจะเห็นได้ว่าตัว Suiseiken Nagare Emblem เนี่ยมันจะมีอะไรยื่นๆออกมานะครับผมแค่ข้างเดียวเนาะอารมณ์เป็นเหมือนเป็นน้ำอ่ะนะครับผมจำลองเป็นน้ำเป็นวารีนั่นเองนะฮะซึ่งมันจะต่างกับตรงคาเอ็นเคนเล็กะนะครับผมตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็นเปลวไฟเนาะดู detail นะอันนี้ก็จะเป็นแบบเปลวไฟนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำนั่นเองนะครับผมตรงส่วนของตัว emblem ของ Saber เนาะตรงนี้จะเป็นสีทองระยิบระยับเลยส่วนของ Blaze เนี่ยก็จะเป็นสีเงินนั่นเองนะครับผมก็ตรงข้ามกับพระเอกเนาะพระเอกสีทองพระรองสีเงินอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็ถือว่าดูสวยดีในอีกระดับหนึ่งนะครับผมนะฮะนี่ก็จะเป็นด้านหลังเนาะก็จะมีชิปเอาไว้สำหรับสแกนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมมาดูในส่วนของหนังสือ DX กันนะครับผม นี่ตัว DX นะ ตื้อๆ ตรงนี้ก็จะมีลำโพงนะฮะที่คั่นฐานอะไรก็ว่ากันไปเนาะ โอเคดึงออกนะ3 2 1ปึ๊บ
気高き王者の戦いの歴史。
อ๋อ สุโกย
ライオン戦記。
นะครับผมก็อย่างที่ได้ยินมันจะเป็นเหมือนแบบอะไรอะเสียงสิงโตเรือ <laughs> ไม่ใช่กำลังจะแบบกำลังขู่อะนะครับผมอารมณ์ประมาณนั้นเปิดปั๊บ นี่
この青きたてがみが新たに記す気高き王者の戦いの歴史。
ก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นรูป artwork ของตัว Lion Senki นั่นเองนะครับผมดู detail นะสำหรับผมคือสวยนะครับผมคือมันแบบตัดสีกันได้ดีอ่ะคือมันเป็นแบบคู่สีที่แบบดูลงตัวนะครับผมอารมณ์แบบมันเป็นภาพ artwork ในการ์ดยูกิได้เลยอ่ะมันอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมมันเหมือนเป็นแบบ monster ในการ์ดยูกิได้อ่ะ นะฮะก็ดู detail ชัดๆนะครับผมซึ่งตรงแผงคอเนี่ยมันก็จะมีแบบตัวอักขระนะผมเขียนว่า Lion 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 อยู่รอบๆเลยนะครับผมคืออารมณ์มันเหมือนกับ GO อ่ะนะครับผมคือ GO มันเป็นแบบพลังอักษรไงซึ่งอักษรที่ GO ใช้เนี่ยมันจะเป็นแบบอักษรฮิราคาตาของญี่ปุ่นนะครับผมแต่เซเบอร์เนี่ยอย่างที่ผมเห็นมันก็คือเป็นแบบพลังอักษรเหมือนกันนะฮะก็อารมณ์ประมาณนั้นเลยแต่มันไม่ใช่อักษรแบบญี่ปุ่นไงแต่มันเป็นแบบอักษรอักขระที่ทางทีมงานเขาคิดขึ้นมาเองเพื่อใช้ในเรื่องนี้โดยเฉพาะนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนังสือปีเตอร์แฟนตาซิต้าเนาะนะครับผมก็ดูดีๆเนาะตรงนี้จะมีคำว่า hat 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 เขียนเอาไว้รอบๆเลยนะครับผมซึ่งถ้าดูรูปดีๆตรงนี้ก็จะเป็นตัวปีเตอร์แพนนะครับผมซึ่งไอ้ตรงฝั่งนี้อักขระมันก็จะเขียนว่าฮุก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 หรือก็คือตะขอนั่นเองนะครับผมซึ่งดูดีๆไอคนที่กำลังสู้กับปีเตอร์แพนอยู่ก็คือตัวกัปตันฮุกนั่นเองนะฮะถ้าดูดีๆนะคือแบบรายละเอียดตัวอักษรต่างๆเนี่ยคือมันประมาณนั้นเลยนะครับผมก็คือมันมีตัวอักษรแบบควบคู่กันไปหมดอะอารมณ์เหมือน GO เปียบเลยนะฮะตามที่ผมคิดนะส่วนสำหรับหน้านี้เนาะนะครับผมก็เท่าที่ผมเช็คดูนะฮะมันก็จะเหมือนกับหน้าโจบุนของ Peter Fantasista กับตัว Brave Dragon เลยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นซับเอาไว้ให้กำกับเลยแล้วกันนะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะแปลว่ามันจะมีความหมายว่าอะไรนะครับผมโอเคต่อมาเราก็จะมาเปิดดูหน้าต่อไปกันเลยชึบครับ นี่นะฮะก็จะเป็นในส่วนของอีกหน้าหนึ่งนั่นเอง เย้ ก็รายละเอียดทุกอย่างมันก็จะเหมือนกับตรงตัว Candy Toy เปียบเลยนะครับผมก็จะต่างกันตรงที่แค่ Candy Toy เนี่ยมันต้องติดสติกเกอร์ไงแต่ตัว DX เขาจะสกรีนมาให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องลำบากเราต้องไปติดสติกเกอร์ไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองนำตัว Wonder Ride Book เนี่ยไปเล่นคู่กับเข็มขัดให้ดูเลยแล้วกันเนาะนะครับผมก็มาดูกันว่ามันจะมีลูกเล่นเสียงอะไรที่มันแตกต่างไปจากตัว Candy Toy อีกหรือเปล่านะครับผมก็นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะไปดูกันเลยฮะจัดไปจ้า
聖剣ソードライバー。水星剣流れ。
นะครับผมก็สแกนเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับผมหลังจากที่สแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นำตัว emblem นี้มาแปะไว้ตรงนี้เลย อึ๊บ เงียบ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  แปะก็แปะเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็จะได้ตัวดาบวารีมาแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะบอกว่าดูเท่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งหรือเปล่านะก็เท่ขึ้นจริงๆนั่นแหละนะครับผมก็ไอตรงน้ำที่มันย้อยๆออกมาเนี่ยนะผมเห็นไหมเมื่อแปะตรงตัวดาบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาหุ้มตรงมือพอดีเลยก็นะผมก็อารมณ์แบบเปลี่ยนจากดาบอีกสไตล์หนึ่งมาเป็นดาบอีกสไตล์หนึ่งนั่นเองนะครับผมแต่เอาจริงๆนะคือรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันดูเกะกะมือมากนะครับผมคือตรงไกมันอยู่ตรงนี้ไงเวลาเราจะถือมันก็ต้องถือแบบนี้ใช่ไหมนะครับผมและตรงนี้เนี่ยมันกันมือเราได้พอดีอะนะผมแต่มันกันมือแบบมันก็ดูรู้สึกแบบเกะกะในระดับหนึ่งนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็เท่เข้าไว้ก่อนเนาะโอเคนะลั่นไกปุ๊บหนึ่งที ก็โอเคทำการเสียบดาบใส่เข็มขัดเลยนะฮะ 変身。
流れ必殺百獣の王と Suiseiken Nagare が交わる時、紺碧の剣が牙を剥く。必殺ライオン必殺撃ウォーター。必殺読破。ライオン必殺切りウォーター。ライオン、うむうむ。ライオン、うむうむ。ライオン、なるほどなるほど。習得参戦。流れガオーキラキラ、幻想の爪が今青き剣士のその身に宿る。必殺ライオピーターパン必殺撃ウォーター。必殺読破。圧倒ライオンピーターパン必殺切りウォーター。
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมในการรีวิวตัวดาบ Suiseiken Nagare นี้นะฮะก็สำหรับผมนะผมคิดว่าเสียงตอน Standby Phase อ่ะมันรู้สึกว่ามันดูจืดไปแบบแปลกๆเนาะนะครับผมถ้าเทียบกับของตัวเซเบอร์รู้สึกว่าตัวเซเบอร์เนี่ยมันดูแบบฟังแล้วมันดูมันกว่านะครับผมแต่ของตัวดาบวารีเนี่ยมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะครับผมสำหรับส่วนตัวผมนะก็คิดเห็นยังไงก็เมนเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วล่ะนะครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของผมด้วยนะฮะก็โอเคเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้า นะครับผมเจอกันฮะฟิว วับ
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。